แม่ทาโลชั่นให้ FC ดู
ไม่เห็น
มา
ทาด้วย
ได้ค่ะ
มา
ขอทาด้วยเหรอ
มา
ลูกคอยก็อยากรีวิว
ขอจานด้วย
โอเค
อยากทาเหรอลูก
สนใจอ่ะได้สนใจได้ครับผม
ใครสนใจใครรหัสไม่เป็นก็ซื้อกับตัวแทนได้เลยนะคะ
พิมพ์สนใจก็ได้ค่ะ
พิมพ์สนใจได้นะคะถ้าใครพิมพ์รหัสไม่เป็นก็พิมพ์สนใจ ได้เลย
แม่อยากทาด้วย
ยืนขึ้นถ้าอยากทายืนขึ้น FC ไม่เห็น
มันจะตก
นี
โอเค
่ เดี๋ยวให้ FC ดูแขนแม่ก่อน
ไม่เอา
โอบเลยค่ะยิ่งเราถ้าแบบว่าเราไปออกกำลังกายกลางแจ้งหรือว่าเราไปออกงานกลางแจ้งกลางแดดอย่างนี้นะคะทุกคนดู นี่เลย
คุ้มมากครับกับวันนี้3หลอด490 1หลอด200บาท3หลอด390ไม่ให้เอาไป490ครับผม3หลอดนะครับ
ใช่ปกติแล้วราคาปกติเลยคือ
390หลอดละ
390
390นะครับอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องไปด้วยครับผมเพราะยังไม่ค่อย
อ่ะเราข้าม200ไปไม่ต้องพูดถึง300 ไม่ต้องพูดถึง200เพราะว่าวันนี้เชื่อว่าทุกคนต้องเอา3หลอดแน่นอน1หลอด390ปกติแต่วันนี้3หลอด490บาท
โอเค คุ้มค่าบอกค่อยสวงเท่าไหร่ด้วยครับผม
นี่ค่ะ
บอกไปสู่
พิมพ์รหัสต่อเต่าเลข3เลยค่ะ3 หลอด 490 บาทค่ะ
ตอนนี้ต่อ 3ต่อ3 เยอะมาก
ให้ดาลุกขึ้นค่ะคุณจะทาไหม ยกแขนให้ FC ดูก่อนอย่างเงี้ย
มา
ไม่ใช่อย่างเงี้ย ทำเหมือนแม่เนี่ยโอเค สายรีวิวด้วยนี่ลูกก่อน
มา
อย่างเงี้ยหันหน้าไปหา FC อย่างเงี้ย
ให้แม่ค่ะ
โอเค
ได้ โอเค
มา
โอเค นี่นะ
เด็กรุ่นนี้ก็ทานได้แล้วนะ
ทาได้เพราะว่านางทาตั้งแต่ สินค้าออกเลย นางไม่แพ้ หอมด้วยนะคะทุกคนแล้วมีแบบว่าแม่ซื้อไปแล้วลูกแอบทาไปโรงเรียนด้วยนะ
เอาไปทาทิกเกอร์
แล้วเพื่อนถามว่าอุ้ยทำไมเธอหอมจัง
หรอ
ใช่อันนี้แบบ
ใช่
คือแบบมีรีวิวมาหลังบ้านบอกว่าซื้อมาแล้วลูกแอบทาไปโรงเรียนแล้วเพื่อนถามว่าเธอทาอะไรมาทำไมหอมจังเลย ยกแขนให้ FC ดูนี่สองข้าง นี่ความแตกต่างนะคะ
ความเป็นสาวเนาะแอบทา ไปโรงเรียน
นี่ ความแตกต่าง เห็นไหม นี
กล้องเหมือนตรงนี้แตกไปนิดหนึ่งมันก็เลย
ทาตรง่นี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่กล้องก็แตกฝั่งนั้น
แบบ ต่อ3ต่อ3ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
คนหลายคือแม่เลยลูก
390วันนี้โปรนี้เราไม่มีครับผมมีแต่หลอดละ200บาทแต่คุ้มค่าพูดถึงอันนี้เลยดีกว่า3หลอด
สี่
490 3หลอด490บาทครับ
ต่อเต่าเลข3มาเลยรัวมาก
ต่อเต่าเลข 3 ต่อเต่าเลข 3ครับต่อเต่าเลข3
ต่อเต่าเลข 3นะคะ ใครที่ใช้โลชั่นอยู่ก็รีวิวด้วยนะคะว่าดีจริงไหมมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ทามือเดี๋ยวทามือให้ดู ปิดไว้ให้หน่อย ขยับมาให้แม่เข้าตรงนี้นิดนึงนะคะ
แม่หนูระบายสวยไหม
สวยมาก ว้าวระบายสวยเนาะ ดูรูปแบบระบายสี
รู้จักแบ่งสี
ดูสิ นางไม่ระบายออกนอกเส้นนะเอาอีกไหมให้พี่ก้อยปิ้นให้ไป
เอา
นี่ไงมีนางเงือกด้วยเนี่ยอ่ะ
เอาไประบายแข่งกันกับน้องเร็ว
ระบายเสร็จแล้วก็เอามาโชว์ FC นะเดี๋ยวพี่ก้อยให้รางวัลให้ดาว
490นะ3หลอด490นะครับผม3หลอด 490ครับผม
เอ้ย
จัดให้กับทุกคนไปเลยครับผม
สีแดง
หอมค่ะถูกต้องครับเด็กก็ทาได้นะครับเมื่อกี้ในตัดท้ายดูด้วยทา
ใช่
สีแดงอ่ะ
ได้ ผมเองตอนแรกก็ใช้โลชั่นตัวเองเนี่ยสักพักพอลองใช้ตัวนี้แบบไปเรื่อยๆโอเคไม่ต้องซื้อละ
สีแดง
แต่คุณต้าแต่ครั้งหน้าผมไลฟ์ในต่อใช่ไหมผมจะทำกิจกรรม เหมือนแบบแข่งกันอะไรเงี้ยแข่งแบบ
ขำแน่นอน
เอาขนมที่
คนอยู่ในไลฟ์ต้องขำแบบจุกๆ
แบบอะไรเงี้ยที่มันกินกันแต่มันต้องในต่อ เอาไว้ในต่อดีกว่าครับ
แต่ถ้าเราอยู่กรุงเทพนะทุกคนเราน่าจะแบบไลฟ์กันบ่อย
ถ้ากรุงเทพผมก็จะ
แม่ระบายช่วยหนูได้ไหม
เพราะ เราวางระบบไว้หมดแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แม่
แต่ที่ยโสเราช่วงนี้เราก็จะได้ค่ะ
ระบายช่วยหนูหน่อย
ได้ค่ะ ตอน ที่เราอยู่ยโสเราก็ยังวุ่นๆอยู่
ไม่ อันนี้มันต้องเป็นสีเรนโบว์
เอาสีเลี่ยนบัวเป็นยังไงบ้างนี่เอานี่บอกลูก
ไม่มันต้องระบายอันนี้สีฟ้าอันนี้สีชมพู
เอาเขาสั่งกันระบายเองทนตัวเนาะ
อันนี้สี
ระบายเองสนะแม่ให้บ่เป็นดอก
เค
490 490ครับผม
อ่ะแม่ดูเลยแม่ดูเลย แม่ดูแม่ดูเร็วๆแม่
ราคาปกติ390 บาท ว้าสวยไหม
สวยมาก
หนึ่งหลอด390บาทวันนี้3หลอด490ค่ะ โอ้เพิ่นระดมคนอันแกมาไล่บ่นี่ ต่อเลข3มารัวมาก นี่ เอาคือบ่มีเลขหนึ่งหรือต่อซื่อๆ
ต่อหนึ่งบอก
อ๋อ
โอ้ยวันนี้มีหมอนวดวะ ไม่เจอหมอนวดนาน
เอาแค่อันต่อ3ก็พอแล้ว ส่วนมากคนไม่เนี่ย เอาแค่ต่อ3เอาตรงๆนะที่เราไปออกงานแทบจะไม่ได้คุยกันกับใครเลย
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเวทีเครื่องเสียงจอคือต่างคนต่างหน้าที่ไม่ได้คุยกันเลย
ใช่
ต่างคนไปก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำงาน
คือว่าจะไลฟ์เดี๋ยวสักพักหนึ่งให้ลงตัวก่อน
แมน
ต้องให้ลงตัวก่อนนะทุกคนวันนี้ก็เลยมีเวลาว่างแบ่งปันเวลาสักชั่วโมง2ชั่วโมงมาไลฟ์กับทุกคนในจัดโปรโมชั่นกับทุกคนครับ
มันยังไม่ลงตัวค่ะทุกคน
เป็นโลชั่นโตเกียวน้ำหอมนะครับทุกท่านจ๋าปกติแล้วหลอดละ390ย้ำที่1รอบวันนี้นะครับ3หลอด490เหมาส่ง39 บาท ครับผม
เอาไปขายหน้างานหมดไป3 ลัง นั่นบ่เจยิง
ใช่แต่หน้างานขายดีมาก
โลชั่นเบิร์ดเล่นบ่ เออ มีแต่อันมือที่สองล่ะเขาบ่ได้โปรโม ก้อยสร้างระบบไป ว่าถ้ามันมีเวลาแบบว่าอันเวทีเครื่องเสียงเขาเจ้าแล้วตะเว้นนั่นสินะบาดนี้
อ่า
ไฟเฟยอีหยังมันเขาจัดระบบอันคือบูนเขามันยังมืดอยู่เขาต้อง เออ เออ นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมีคุกกี้ไปขายหน้างานด้วยนะคะทุกคน ไม่ให้กินมัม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 น้องอยู่ไหนลูก โอเค ฮะ โปรกาแฟก็มีครับ กาแฟ3 ห่อ 590ครับ ใครจะเอาก็พิมพ์สนใจกาแฟเลย ให้เพิ่นไปซื้อก็ตัวแทนโหลด
ดูแล้วหนูอยาก
แป๊บนึงคู่แป๊บนึงค่ะ
เย่เฮ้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 
โอเคโอเคหนูรอก่อนแป๊บนึง Wait a minute
เกียวหิวอะไรครับ
ที่มัมมัม
ป้าทำอะไรครับ
อุ้ยเปื้อนเหรอครับเปื้อนไหม
ป้าเดี๋ยว จันถามป้าทำอะไร
นอน
เปื้อนไหม
ป้าทำอะไรครับ
ป้าทำอะไรครับ
ป้านอน
แล้วป้าแอนทำอะไรครับ
ป้าแอน
ป้าแอนนอน
ป้าแอนทำอะไรครับ
ป้าแอนทำ
ทำอะไรนะ
ป้าแอนทำป้าแอนนอน
ป้าแอนนอน
เออ
แม่ลูกเป็นงาน ป้าแจ๋วทำอะไรครับ
เอา
ป้าแอนนอน
ป้าแอนล่ะครับ
ป้าแอนนอน
โอเค
โอเค
นึกว่าจะบอกว่าไปแอนกินบี
ป้าเอ็นกินเหล้าวะซ่านอันบอกอยู่อัน
ป้าแอนกินอะไร
บอกอยู่คาเฟ่
ไปกินเหล้า
<laughs> ป้าแอนบอกโอ้ยหาเรื่องให้อีกแล้ว
เดี๋ยวว่าตอนแรกอาจจะไป
นี่ไงเจ้าของโลชั่นนะเนี่ยคนเนี้ย ใช่ไหมครับ
โลชั่นโตเกียวของเรานะครับวันนี้นะครับผม โลชั่นโตเกียวใช่ไหมครับโอเค3 หลอด490 บาท
ของใครของเกียวเหรอครับ
บาท
490เพื่อนครับ
490
490 490
490
โลชั่นโตเกียว
เฮโดชั่นโตเกียว
ช่วยกัน F นะครับ ช่วยกัน F
ช่วยกันเอฟ
นะครับ นะครับด้วย
นะ
นะครับ
นี่ช่วยซื้อด้วยครับ
ได้สุดเลยครับ
3 หลอด490 บาท3 หลอด490 บาท1 หลอด390จากราคาปกตินะคะแต่วันนี้ใครซื้อ
จะไปหาพี่ก้อย
3 หลอด490 บาทครับ
เกียวฉลาดนะ
เชียวฉลาด
ฉลาดเลย เข้าใจพูดอ่ะ
นี่ครับนี่ไงทำให้เกียวระบายอยู่นะครับ
หนูอยากระบาย
โอเค
ตาไปงานนี่มันบ่นี่
ไปนี่ไง
นี่ไงอาเกียวตัวนี้นะ
เนอนี่ไงอะไร สิแฟนกันบ่
นี่อ่ะดู
สิไปกินอัน
นี่ตัวนี้เอาตัวไหน
ย่างปลาอีหื้อหนังงาน
เอาตัวไหนอีกเอาตัวไหนอีก
นี่หยังล่ะ
เอา buffalo ไหม buffalo
เกี่ยว
เอาปลาไหมปลา นี่ ดูป๊าปี้ทำอะไรนะ เห็นอะไรได้ปะเนี่ย เอาเลยนะเอาตัวนี้เลยนะ
อ๋ออยากกินคุกกี้เอาคุกกี้เราอยู่ไหนเราเปิดคุกกี้ไปด้วยนะ เก๊มาให้อยู่เลย
ขอบคุณลุงบอยครับ
ลุงไปเอาอะไรมาให้อ๋อนม เอาไปนอนกินหม่ำๆกับพี่โต้ลูก
490 บาทนะครับ490 บาทนะครับโลชั่นโตเกียวของเรานะครับ3หลอดตรงนี้490ทุกคนพิมพ์แค่ว่าต่อ3ต่อเต่าแล้วก็เลข3ทุกคนได้รับไปเลยนะ3หลอดใครที่ยังไม่เคยลองใช้เลยที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับโลชั่นโตเกียวครับปกติแล้วราคาที่เราตั้งอยู่คือ390ต่อ1หลอดนะครับแต่วันนี้หลอดละ200 บาทแต่ถ้าคุ้มค่าเลย3หลอด490หลอดนะ390แต่วันนี้3หลอด490คุ้มมากทุกคนเอา
คุ้มมากต่อเต่าเลข3ค่ะ ต่อเต่าเลข3ค่ะ นาริตาไลฟ์เราวันที่6กับวันที่7 149 บาทชม2วันจุกๆเหมือนเดิมนะคะ ซื้อแล้วขอบคุณค่ะ490 บาท3หลอดจัดเลยนะคะทุกคน
เป็นอุลตร้าแมนมาหน่อย
โปรสุดพิเศษของเรา
จะระบายให้ เพลงขวัญเล่นยังรู้ที่ซื้อไป
ต่อเต่าเลข3ขอบคุณค่ะ
อยู่บ้านเหรอ
สั่งซื้อแล้วขอบคุณค่ะโปรโมชั่น3หลอด490 บาท
กำลังค่ะกำลัง
เหมาส่งแค่39 บาทเท่านั้นเองค่ะ
นั่งรอเลย
สั่งแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เครื่องปีนี้คุ้มได้ปีนี้
มันจะปรับสภาพผิวนะคะทุกคนตัวนี้จะปรับสภาพผิวแล้วก็ทำให้ผิวหอมอ่อนๆด้วย ผิวหอมอ่อนๆด้วยนะคะ